วันนี้มีรังไข่
นี่คุณยายจะผัดพริกแห้งค่ะหอม
โอ
ไข่แตก
้ เมนูวันนี้ก็ดูถ้าอยากข้าวหมดหม้อเพราะว่าคนถ่ายนี่ชอบผัดกะเพราเหลือเกินนะครับคุณผู้ชม
เมนูง่ายๆนะคะ
สวัสดีเช้าอันสดใสครับคุณผู้ชม
ค่ะ
วันนี้อากาศดีมาก
อ๋ออันนี้อากาศเย็นๆหน่อยนะคะสบายๆตอนเช้า
อืม นอนหลับเต็มไหมแม่เมื่อวาน
โอ้โห หลับ
เมื่อวานเหมือนเราหลับเยอะกันยังไงไม่รู้เนาะ
หลับเยอะ <laughs> แล้วกลางวันก็ได้นอนด้วยนะคะน้องไปโรงเรียนทำอะไรเสร็จก็ได้นอนพัก <laughs> วันไหนถ้าน้องอยู่แหละจะไม่ค่อยได้นอนพัก
<laughs> เนี่ยใกล้สงกรานต์มาทุกทีแล้วครับคุณผู้ชมขับรถอย่างระมัดระวังกันนะครับ
ค่ะ ค่ะปีนี้ก็ไปเที่ยวไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ แต่คุณยายไม่ได้ไปแล้วคุณยายอยู่บ้านทำกับข้าวนี่แหละค่ะกินกัน
อืม อืมปลอดภัยที่สุด
ค่ะ
<laughs> นี่ครับ
<laughs> ร้อนๆค่ะ
คุณผู้ชม วันนี้มีรังไข่
ค่ะวันนี้คุณยายเมื่อเช้ายายไปตลาดไปเจอ
เขาเรียกอะไรแม่
รังรังไข่อ่อน
รังไข่อ่อน
ของของไก่
อืม
แต่ถ้าเอามา ต้มยำผัดกะเพราอะไรได้อร่อยมากแต่คุณยายมาอยู่นี่คุณยายยังไม่เคยได้กินเพิ่งจะเจอ
อืม แล้วทำอะไรอะแม่
ค่ะ ฮะ
ทำอะไรวันนี้
วันนี้คุณยายผัดกะเพราเผ็ดๆเลยค่ะ
อืม
แห้งๆ
ผัดกะเพรา
ค่ะ
รังไข่
อ่อน
รังไข่อ่อน
ค่ะ
อืม
มีไข่เต็มเลยนะคะคุณยายล้างแตกไปสักสองสามใบแล้วมีน้ำ
น่าสน อืมแม่จะเป็นคนที่ล้างของนี่ล้างแบบ
<laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เลี่ยมเลยนะครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ เนี่ย รังไข่เขาจะเป็นแบบนี้คุณยายก็จะเอามาหั่นอย่างนี้นะคะ
<laughs> อืม
เนี่ย เนี่ยค่ะน่ากินมากค่ะแล้วก็จะมีไข่ลูกเล็กๆด้วย
อืม
แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะวันนี้คุณยายจะใช้เป็นพริกแห้งนะคะ พริกเม็ดใหญ่กับกระเทียมนะคะตำ
ครับ
แล้วก็จะมีน้ำมันหมู สามช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสสองช้อนโต๊ะน้ำตาลนิดหน่อยนะคะแล้วก็ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะคะแต่ก็จะมีใบกะเพราค่ะ
โอ้ เครื่องผัดไม่มีอะไรมากครับวันนี้น่าสนใจที่รังไข่เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ไง
ไม่ได้กินนานแล้วนะ
ค่ะง่ายๆเลยค่ะมาอยู่เนี่ยคุณยายไม่เคยได้กินเลยค่ะเพราะคุณยายไม่เคยเจอเพิ่งจะเจอค่ะมาเปิดแก๊สเลยนะคะ
อืม เปิดแก๊สกันเลยครับส่วนมากเขาก็จะมีขายที่ร้านเนื้อนึ่งอะไรเงี้ยแม่แต่เราไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ดู บางทีก็จะมีไก่บ้านขาย
เราไม่ได้จะซื้อมากินอะไรหรอกส่วนมาก
ใช่ใช่เราบางทีมันก็ไม่ได้สังเกตบางทีก็ ไม่ได้นึกถึงเราก็เลยไม่ได้กิน
อืม
พอดีเมื่อวานนี้ไปเจอไอ้เมื่อเช้าไปเจอมา ก็เลยซื้อมาเลยเมื่อเช้าไปตลาดกับตาแต่เช้าเลย
<laughs>
<laughs> น้ำมันลงเลยนะคะ ค่ะ
น้ำมันหมูนะครับ
ค่ะ พริกกับกระเทียมนะคะ ท่านผู้ชมชอบพริกแห้งหรือชอบพริกสดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวคุณยายจะผัดพริกแห้งค่ะ หอมๆค่ะ พริกคุณยายเริ่มหอมแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลงได้เลยค่ะ
โอ
ไข่แตก <laughs>
้ นี่เขาคงไม่เละหรอกมั้งเนาะเนาะ
ค่ะ ไม่เละค่ะ แต่ก็ค่อยผัดให้เขาสุกก่อน พอมันอ่อนมันก็จะแตกง่ายหน่อย
อืม เนี่ยครับ
เราเอาไฟอ่อนๆหน่อย นะคะเดี๋ยวเราจะ
นี่ขนาดผัดเบาๆยังแตกเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสเลยนะคะ นี่ค่ะ ผงปรุงรส น้ำตาลนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ
อันนี้ผัดแบบสดนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ แล้วก็ น้ำมันหอยนะคะ เนี่ย โอ้โห
เนี่ย
เขาจะแตก ถ้าเกิดเอาไปลวกก่อนมันคงจะไม่แตก <laughs> นี่ค่ะ แตกก็ไม่เป็นไรค่ะ อยู่ในนี้เลย <laughs> อยู่ในกระทะเราเลยค่ะ
<laughs>
นี่ค่ะ ผมยายจะใส่น้ำนิดนึง อืม
กะเพรานี่ต้อง มีน้ำคลุกคลิกนะครับ
ค่ะ
ถ้ากะเพราแนวนี้เฉยๆนะครับคุณผู้ชม แต่บางทีกะเพราเนื้อกะเพราหมูเนี่ยผัดแห้งก็สุดยอดนะครับ
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นอะต้องแห้งๆเผ็ดๆแห้งๆ
ผมเนี่ยกินประจำ กะเพราแม่
แห้งๆ เผ็ดๆ เลยนะคะ
อืม ตอนกลางวันแม่หิ้วปิ่นโตไปหาแล้วครับ
<laughs> เราน้ำใส่เขาหน่อยหนึ่ง ไข่จะได้ไม่แตก
<laughs> ถ้าเกิดว่าไข่สุกเขาก็ยังไม่แตกนะครับ
ค่ะ ให้ไข่เขาสุกหน่อย
ผมว่าผัดแบบเนี้ยมันจะได้รสชาติแบบ เขาจะได้รสชาติเลือด รสชาติอะไรที่เขามีของเขาอยู่เนี่ย
ค่ะ อืม เนาะ ถ้าเราไม่ลวก ไข่ก็จะสุกแล้วนะคะ
ผัดแบบนี้ไม่ต้องลวกนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำทีละนิดก่อน พอเราเคี่ยว ไข่จนกว่าไข่จะสุกนะคะ นี่ค่ะ
พลิกกันอีกรอบครับ ตอนนี้ยังไม่ผัดชาๆนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ เราค่อยๆผัดไปก่อน
อืม
เพื่อให้ไข่เขาสุก
แบบนี้ไม่ต้องต้มนะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมอยากเอาไปต้มก็ได้
จะได้ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมเอาไปลวกก่อนก็ได้นะคะ แต่คุณยายชอบสดๆแบบนี้เลย แต่ไข่มันจะแตกหน่อย ท่านผู้ชมมีวิธีไหนก็บอกยายบ้างนะคะ
อ่า ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สองสาม นาทีแล้วครับ ที่เรา
ค่ะ นี่นะคะ สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ผัดไว้นะครับ
ค่ะ ใส่ กะเพราเลยค่ะ
นี่ เพิ่มความหอมครับด้วยใบกะเพรานะครับ
ค่ะ
กลายเป็นผัดกะเพราเลยคุณผู้ชม <laughs>
นะคะคุณยายปิดแก๊สแล้วนะคะ
อ๋อเรียบร้อยเลยนะครับ
ค่ะ
ลงจานกันเลยครับผม
<laughs> นี่ค่ะ
โอ้ เมนูวันนี้ก็ดูถ้าอยากข้าวหมดหม้อเพราะว่าคนถ่ายนี่ชอบผัดกะเพราเหลือเกินนะครับคุณผู้ชม
เมนูง่ายๆนะคะ
อืม
เมนูนี้ง่ายสุดค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมไปเห็นไข่ที่ตลาดนะครับ ซื้อมากิน
อร่อยมาก
<laughs> กินหลายๆอย่างครับแต่ละวัน เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ ไข่มาวางหน่อยครับ
นี่ค่ะ
<laughs> นี่ครับคุณผู้ชม
เรียบร้อย
สวยงามเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ผัดกะเพรา รังไข่อ่อนสูตรของแม่นะครับพร้อมชิมนะครับคุณผู้ชม
มาค่ะ ว้า
นี่ ใบกะเพราจากสวนเราเองครับ นานทีได้กินนะครับ
อืมอร่อยมาก
แม่ไม่ได้กินหลายปีแล้วล่ะ
หอม
เป็นไง
หอมพริกแห้งกับกระเทียมที่เราตำนะคะ แล้วรสชาติของเราก็จะพอดี
อืม
รังไข่
หรือถ้าใครแบบมีตับไก่หรือกึ๋นอะไรอย่างนี้ใส่ได้หมดนะครับ
อร่อย ได้ค่ะใช้ได้หมดค่ะนี่นะคะ อือหือ
โอ้โห
อร่อยมาก
ไอ้พวกนี้มันจะไม่เหนียวใช่ไหมแม่
รังไข่อ่ะมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยแต่ก็อร่อย
เหนียวเหนียวนึบๆอื้อหือนี่ครับคุณผู้ชมสีสัน
ค่ะนั่นแหละอร่อย
โอ้โห วันนี้ไปตลาดกันเลยนะครับ <laughs> ไปหาซื้อมาน่ากินมากเลยครับมาชิมกันเลยครับผม
นะคะ ค่ะ <laughs> อืมคุณยายไปแต่เช้า
กะเพราแล้วเป็นรังไข่เนี่ยโอ้โหนานทีแบบ
อืมได้กินเนาะ
ได้กินนะครับ
อืมคุณยายนานๆแล้วนะไม่ได้กินนะ
ปกติที่เนี่ยนะแม่เขาจะ เอาไปนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บเขาจะไปจิ้มกับน้ำพริกข่า
อ๋อ
อร่อยนะ
แต่แถวบ้านยายก็ก็จะเอาไปผัดอย่างเงี้ยไม่งั้นก็ไปต้มยำ จะอร่อย
อืม นี่ครับคุณผู้ชม ผมยังไม่ได้กินอย่างนี้เลยนะครับ
อืม อร่อยมาก
อืม อืม
มันจะออกหนึบรังไข่เขาอะจะมัน
อืมจะมันจะนัวนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมนึก นึกภาพไม่ออกนะครับ นึกถึงแบบ อ๋อจะเป็นนึกยังไงอ่ะ
<laughs> ถ้าแถวภาคอีสาน
มันจะนัวๆ
ใช่
หลายท่านน่าจะเคยกินละ
ท่าน อืมใช่เพราะบางแถวภาคอีสานอะนึกดูเขากินลกวัว
อ๋อ
น้องวัวเขาเรียกน้องวัวใช่ไหมก็จะเหมือนรังไข่นี้เลยแม่เห็นเขาทำ
อืม
เขาเอามาต้มมาอะไรเงี้ย
อร่อย
อร่อยมากค่ะแล้วก็จะหนึบหนึบเหนียวเหนียวเนี่ย ถ้าอย่างเป็นยิ่งยิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยยิ่งอย่างเงี้ยอร่อยมาก
นิ่ม
ค่ะ อร่อยเหนียวเหนียว
โห เสียงหมาเห่ามัน
อืมอืม อืม
อร่อยดีนะครับคุณผู้ชม เนี่ยคลุกกับข้าวนี่สุดยอดเลย
ใช่
แบบนี้เลยครับ
ข้าวหมดหม้อแล้วค่ะวันนี้
อืม พริกแห้งด้วย
หอม
หอม
หอมพริกแห้ง
อืม
กะเพราหอมมาก กะเพราที่สวนเองนะคะเยอะมาก
อื้อหือ
อืมอร่อย
ชอบตอนเคี้ยวนะครับ มันจะเหนียวๆหนึบ
ใช่ใช่อร่อย
ๆ เคี้ยวไปสักพัก ถึงจะแหลก
มันจะ แหลกแล้วมันก็จะออกมันๆค่ะ
อืม มันมัน ลองไปทำกันดูครับ น่าอร่อยนะครับคุณผู้ชม
เมนูง่ายๆนะคะ
อืม ไปที่ตลาด
เช้ามาก็อืมเช้ามาก็ง่ายๆอย่างนี้แหละ ไม่งั้นก็ราดข้าวเลย
อืม
คนละจาน ง่ายๆดีนะคะ
ไปที่ตลาดก็ <coughs> หารังไข่ได้นะครับ เอามา ลองทำดู
ค่ะอร่อย
แนะนำเลยครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะแม่เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกตลอดเลยค่ะวันนี้ ผัดกะเพราเครื่องเอ้ย ผัดกะเพราหลังอ่อนไข่ไก่
รังอ่อนไก่ไปเลยละ
ไข่
แบบนี้ต้องเลี้ยงกาแฟแม่เลยนะครับ
<laughs> พูดผิดพูดถูกนะคะ
อืม
ทำเองนะคะเนี่ย ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมที่ รับชมยายกับลูกมาตลอดนะคะวันนี้ผัดกะเพรา รังอ่อนไข่นะคะ
รังไข่อ่อน
<laughs> รังไข่อ่อน รังไข่อ่อน
อ่า
สวัสดีขอบคุณค่ะท่านผู้ชมที่ติดตามยายกับลูกมาตลอดนะคะวันนี้ผัดกะเพรารังไข่อ่อนของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับ เป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไหนอยากเลี้ยงกาแฟแม่เพื่อให้ความจำดีๆนะครับ <laughs> หาแซวกันนะครับ กด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ พูดผิดพูดถูก อืม
อร่อยน้องแม่เนาะแบบเนี้ยโอ้โห
อร่อยเหนียวเหนียวหนึบหนึบ ไม่แพงแล้วเดี๋ยวทีนี้แม่จะซื้อมาผัดกิน
เท่าไหร่นะอันนี้
สามสามถุงห้าสิบ
หรอ
ถุงละยี่สิบบาทแม่ก็นึกว่ามันแพง
อืม
อีตรงอะไรตลาดใหญ่นั่นน่ะ